ใน AFK Journey เนี่ยจะแบ่งตัวละครออกเป็น สอง เกรดใหญ่ๆด้วยกันครับ นั่นก็คือเกรด A แล้วก็เกรด S โดยในส่วนของเกรด S นั้น นอกจากจะแบ่งตัวละครออกเป็น สี่ เผ่าปกติแล้ว ก็ยังมี สอง เผ่าพิเศษครับ นั่นก็คือ Celestial กับ Hypogean ว่ากันตามจริงตัวละครที่อยู่ใน สอง เผ่านี้เนี่ยจะเก่งกว่าตัวละครในเผ่าปกติเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนไปดูความสามารถคร่าวๆของตัวละครในเผ่าเหล่านี้ และจะมาเรียงลำดับให้ด้วยว่าตัวไหนควรมีก่อนควรมีหลัง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
โดยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยเล่น AFK Journey มาก่อนเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับว่าตัวละครในเผ่าพิเศษนั้นเราจะไม่สามารถเปิดหาได้จากตู้ทั่วไปนะครับ จะเปิดได้แต่ในตู้พิเศษที่ตั๋วเนี่ยก็จะหายากกว่าปกติ ซึ่งถ้ามีขายเนี่ยราคาก็จะแพงกว่าปกติด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ถึงแม้ว่าเราจะสามารถเอาแต้มกิลเนี่ยมาใช้แลกตัวละครเหล่านี้ได้จากร้านค้ากิลแต่ว่ากว่าจะแลกได้แต่ละครั้งนั้นก็ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควร ดังนั้นนะครับการที่เราจะแลกสักตัวหนึ่งเนี่ยก็จะต้องคิดให้ดีเลย จึงเป็นที่มาของการทำคอนเทนต์นี้นั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละครในเผ่าพิเศษจะมีอยู่ด้วยกัน หก ตัวครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่า โดยสำหรับตัวที่น่าสนใจน้อยที่สุดนะครับในบรรดา หก ตัวนี้ นั่นก็คือเบเรียลนั่นเองตัวละครนี้หากเราเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครใน สี่ เผ่าปกติเนี่ยก็เก่งกว่าในระดับหนึ่งนะครับ แต่หากต้องเอามาเทียบกับเผ่าพิเศษด้วยกันแล้ว ก็มีหลายอย่างเลยครับที่อาจจะสู้ไม่ได้ ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือเวลาที่เอาไปใช้ลงโหมด เอ เอฟ เค Straight หรือว่าเอาไปใช้สู้กับบอสใน Dream Realm นั้น ผลงานเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับ แต่ในส่วนของโหมด Arena เนี่ยก็ต้องยกให้เลย จริงๆต้องบอกแบบนี้ครับว่าตัวละครในเผ่าพิเศษทั้งในส่วนของ Celestial แล้วก็ Hypogean เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครที่เหมาะแก่การเอาไปใช้ลง พี วี พี อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ความสามารถเด่นๆของเบเรียลเนี่ยหลักๆก็คือสามารถที่จะไปสร้างความเสียหายให้กับตัวละครที่อยู่แนวหลังของศัตรูได้ นอกจากนี้ในเรื่องของการเอาตัวรอดเนี่ยก็ทำได้ดี โดยเฉพาะในช่วงที่มุดอยู่นั้นจะเป็นอมตะในช่วงระยะเวลาสั้นๆ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะดูดซับพลังงานของศัตรู และก็ยังสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเองได้อีกด้วยเลยครับ ต่อกันที่ตัวละครที่สองครับ น่าจะหล่อถูกใจใครหลายๆคน นั่นก็คือไดโอเนลนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในเรื่องของความเก่งนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวแรกๆที่เราควรหามาใช้งานครับไดโอเนลเนี่ยเป็นตัวละครประเภทนักแม่นธนูนะครับ ดังนั้นจุดเด่นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกตินั่นเอง ถึงแม้ว่าตัว Ultimate Skill เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ต่อเนื่อง อีกทั้งยังสามารถ Crowd Control ด้วยการยกศัตรูขึ้นมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ สองโหมดที่หากเราได้ไดโอเนลมาและสามารถเอาไปใช้งานได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็คือ เอ เอฟ เค Straight แล้วก็ Arena ครับ แต่ว่าในส่วนของการเอาไปใช้ทำคะแนนบอสใน Dream Realm เนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจนะครับและดูจะเป็นส่วนที่เราสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของไดโอเนลมาใช้ได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือเอาไปเป็นตัว sub ดี พี เอส ที่ช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของ base เอ ที เค แล้วก็ความเร็วในการโจมตีให้กับตัวละครที่อยู่ในทีม ส่วนในเรื่องของการเอาไปเป็นตัว Main ดี พี เอส นั้นอย่างที่บอกไปครับ ถ้าไม่ได้เอาไปลงในโหมด Dream Realm เนี่ยก็พอที่จะเอาไปใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งครับ ตัวละครต่อมาครับก็คือสกาลิต้าเป็นตัวละครในเผ่าพิเศษที่มีความน่าใช้งานเนี่ยเป็นลำดับที่สี่ครับ ตัวละครนี้หากใครได้มาเนี่ยสามารถที่จะหยิบไปใช้งานได้ในทุกโหมดนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีข้อด้อยเลย เวลาเอาไปลงโหมดต่างๆเนี่ยจะมีแค่ดีกับดีมากเท่านั้น ซึ่งจุดเด่นหลักๆของสกาลิต้าเลยเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปพร้อมๆกับการ crowd control ศัตรูทั้งในส่วนของ Ultimate Skill แล้วก็สกิลปกติเนี่ยล้วนแล้วแต่สามารถที่จะ crowd control ได้ทั้งสิ้นครับนอกจากนี้เนี่ยสกาลิต้าเองก็ยังมีความสามารถในการที่จะทำให้หนึ่งตัวละครที่อ่อนแอที่สุดในตอนนั้นนะครับสามารถยืนรับ damage ได้นานเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีความสามารถในการที่จะมอบโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายในช่วงระยะเวลาสั้นๆให้ได้นั่นเอง ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสักหนึ่งตัวละครที่จะมาช่วยตัวแท้งเนี่ยยืนรับ damage อีกทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายไปพร้อมๆกับการ crowd control นั้นก็ทำได้ค่อนข้างดี ผมบอกเลยครับว่าสกาลิต้าเนี่ยคือหนึ่งในตัวละครนั้นที่น่าหยิบมาใช้งานครับ ทีนี้เรามาดูตัวละครที่น่าสนใจที่เหมาะแก่การเลือกมาใช้งานเป็นอันดับสามนะครับนั่นก็คือ f a s t o นั่นเอง ตัวละครนี้เนี่ยอยู่ใน role tank ก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลย โดยความสามารถคร่าวๆของ f a s t o นั้นก็คือจะมีความสามารถในการสร้างร่างมายาขึ้นมา ซึ่งร่างนั้นนะครับก็จะมีความสามารถคล้ายกันกับร่างจริงเลย นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงแรกนั้นหากเรายังไม่สามารถที่จะอัปเกรด f a s t o ไปในระดับที่สูงขึ้นได้ การที่ f a s t o เนี่ยจะสามารถยืนรับ damage ได้หลักๆ ก็จะมาจากการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่องครับ แต่ถ้าหากเราทำการอัปเกรดขึ้นมาสักหน่อย และปลดความสามารถที่สี่นะครับก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของความถึกให้ f a s t o เนี่ยสามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น และหากใครนะครับที่งบเยอะขึ้นมาอีกหน่อย จนสามารถปลดขั้นที่ ห้า ได้ f a s t o ก็จะมีความสามารถที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือสามารถที่จะ Crowd Control ศัตรูเป็นวงกว้างได้นั่นเอง ก็จะดูครบเครื่องได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากใครนะครับกำลังมองหาแท้งสักตัวหนึ่งที่สามารถไปได้ทุกโหมด ผมบอกเลยครับว่าตัวละครนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่อย่างหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องรู้ไว้สักหน่อย นั่นก็คือหากเทียบตัวละครจากเผ่าพิเศษทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ f a s t o เนี่ยอาจจะด้อยกว่าหน่อยในเรื่องของการเอาไปใช้ใน พี วี พี โหมดนะครับ เอาเลยครับ ต่อมาเรามาดูตัวละครที่น่าใช้เป็นอันดับสอง หรืออาจจะอันดับหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับบางคนนั่นก็คือทาลีนนั่นเองครับ ตัวละครนี้เนี่ยโดดเด่นมาตั้งแต่เวอร์ชั่นก่อนหน้า นั่นก็คือ AFK Arena แล้วครับ โดยจุดเด่นหลักๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ นอกจากนี้เนี่ยทารินก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการซับทีม อย่างการฟื้นฟูพลังชีวิต อีกทั้งนะครับความสามารถสำคัญเลย นั่นก็คือหากทารินเนี่ยได้รับความเสียหายจนตัวเองตายนะครับ จะทำการเข้าสู่สถานะพิเศษ เพื่อทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเอง ซึ่งถ้าทำการฟื้นฟูจนถึงจำนวนที่กำหนดแล้ว ก็จะตื่นขึ้นมาเพื่อทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูอีกครั้ง ซึ่งผมบอกเลยครับว่าความสามารถนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ในหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉพาะใน พี วี พี โหมดนะครับ บางครั้งเนี่ยเหมือนจะแพ้แล้วก็กลับขึ้นมาชนะได้ด้วยความสามารถนี้เลย ทารีเนี่ยเด่นในทุกโหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น AFK Straight การเอาไปใช้สู้กับบอสใน Dream Realm หรือว่าเอาไปใช้ใน พี วี พี แต่ว่าในส่วนของบอสนั้นต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าสำหรับบอสบางตัวเนี่ยทารินก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะ Snow Stomper กับ Alpha Bear เนี่ยดูจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ แล้วก็มาถึงตัวละครสุดท้ายครับที่น่าหยิบมาใช้งานเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือไลเนียนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน low sup นะครับแต่ว่าความสามารถเนี่ยน่าสนใจมากๆ อย่างแรกเลยนะครับไลเนียเนี่ยสามารถที่จะสลับเอาตัวละครแนวหลังของศัตรูซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นพวกตัวธนูตัว mage หรือว่าตัว support นะครับมาอยู่ที่ฝั่งของเรา ซึ่งก็จะทำให้สามารถจัดการเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในส่วนของ Ultimate Skill เนี่ยยังค่อนข้างโกงครับสามารถที่จะทำให้ตัวละครหนึ่งในทีมนั้นหายไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งถ้าเป็นตัวละครที่สำคัญสำคัญของศัตรูเนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสชนะได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใน พี วี พี Mode ส่วนความสามารถในการซับทีมนั้นถ้าไม่ทำการอัปเกรดเพื่อปลดความสามารถเพิ่มเติมเลยเนี่ยไลเนียก็จะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตครับ แต่ถ้าทำการปลดสักหน่อยขั้นที่สี่เนี่ยจะมีความสามารถในการ boost base เอ ที เค ให้กับตัวละครที่อยู่ในทีม อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะลด base เอ ที เค ของศัตรูลงได้ ทั้งนี้หากใครที่มีงบสามารถดันต่อได้อีกหน่อย ความสามารถขั้นที่ ห้า ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ อย่างแรกก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีมากยิ่งขึ้น และทำให้ตัวละครที่อยู่ในทีมของเรานั้น ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลง และนี่ก็คือตารางจัด tier list จาก p r e v e n ดอท จี จี เอาไว้ใช้ประกอบในการตัดสินใจนะครับ
We can all go.
ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะกำลังหาข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจและวางแผนที่จะเล่น AFK Journey เมื่อมาเปิดโซนให้ผู้เล่นไทยเนี่ยได้เล่นกัน สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Close your eyes. Close your eyes.